ขนเยอะเหมือนลิงเลยค่ะ มึงเจอ มึงลบหลู่ เดี๋ยวกูจะปักหมุดมึงไว้ก่อน
ไหน
บ่ได้แขวนเด้อ หยอกกันหญิง บ่ได้แขวนเนาะ เนาะแม่เนาะ เฮาบ่ได้แขวน แต่เฮาจะหยอกกัน ลบหลู่ ลบหลู่ ลบหลู่
มึงกูร้อนอะ
ลบหลู่ ไผว่าคือลิงแบบอีนี่ว่ากดหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวมันกดเยอะ มึงไม่ต้องบอกเขาหรอกอีเหี้ย
ไผว่าคือลิงกดหนึ่งเอา
ไม่ต้องไปท้าไปท้าให้อีเหี้ยเดี๋ยวเขากดเยอะ
แบบเซ้าอันนี้ กดหนึ่ง
มึงเหี้ยนะ
ลบหลู่
มึงเหี้ยนะอีหนุ่ม
เขาบ่ได้แขวนด่าเด้อ เขาแขวนหยอกกัน เขาก็แบบ อัน ไผว่าคือลิงกดหนึ่ง
ไม่ต้องไปถามอีสัตว์ ไม่ต้องไปถามเขาไหมล่ะ
เนี่ย สุว่าคือลิงบ่เอา มึงคือกดหนึ่งหลายเด้แม่ มันว่าแม่ หนีมาจากลพบุรีเหรอครับแม่
โต๊ะจีนลิงนี่ดอก
เออ แม่กูบ่แม่นพี่โพบ้านนอนเด้อ อีปวกห่านี่ แม่
มึงให้เขากดหนึ่งทำไมอีควาย
อันหนึ่งค่ะ เหมือนคิงคองค่ะ มึงว่าแม่กูใส่โซ่คนละเอิกไปเบิ้ง มันว่าคิงคอง ไม่ใช่ว่าแม่กูเป็นคิงคองเลยจังได เบิ้ง ว่าแม่กูเป็นคิงคองเลยจังได
หนุ่มมันไม่มีอะไรปิดนมกูหน่อยหรอ ปิดหัวนมอ่ะ
มึงว่า อ่ะ อุ้ย กดหนึ่ง เลิกกด แม่ กดหนึ่ง
มึงไม่ต้องย้ำให้เขากด
โอ้ อีบวกห้านี่ ถ้าแน่จริงมึงกดสองที่เราว่าคือจริง
มึงเหี้ยนะ
เออ
ติดกิ๊บก่อน
แน่จริงอ่ะ อีบวกนี่
ติด มึงเลิกกดสองค่ะ
ช่วงตัว มึงกดสองเยอะมาก กดสองเยอะมาก
มึงเลิกกดสอง
เออ อีพวกนี่ มึงว่าแม่กู แม่กูบ่แม่นซีซ่าเด้อ
ซีซ่าอะไร
มื้อนี้นะคะ แม่ฉันจะบ่แม่นซีซ่า
ทำไม
มื้อนี้
ทำไมคะ
แม่ฉันจะเป็นลิงโตแม่
มึงกูปวดฉี่มากเลยอ่ะ
เธอว่าแม่ฉันเป็นลิงโตแม่ มื้อนี้
กูว่ามึงอะเป็นคนพูด เขาไม่ได้พูดหรอกอีควาย เขากดแค่หนึ่งกับสองค่ะ เพื่อให้ยืนยัน คนพูดคือมึงค่ะ อีชิบหาย มึงนี่ชี้โพงให้กระ
ไม่เหมือนค่ะ ใช่เลย แรงนะ แรงเลย มึงว่าแม่กูเป็นลิงเป็นคางนะ อีห่า
มึงชี้นำเขาค่ะ
บ่ได้ว่า บ่ได้ชี้เลยแม่
มึงชี้ค่ะ
ฉันฮักแม่ ฉันบ่ได้ว่าแม่เป็นอยู่เขากูด